อร่อยค่ะนะคะผัดไทยของเราขึ้นชื่อมากนะคะส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรา และ Professional Level 1วิทยาลัยสารพัดช่างฉะเชิงเทราค่ะและองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตสาหกรรม US Curve ค่ะและลำดับถัดไปค่ะ
เรียนท่านกิติ เป้าเปี่ยมทรัพย์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรา กับผมนายประสงค์หลักสูตรอาหารเพื่อสุขภาพภายใต้โครงการผลิตและพัฒนากำลังคนสนับสนุนทักษะเฉพาะกลุ่มอาชีพภายใต้โครงการยกระดับการผลิตและพัฒนากำลังคนให้สนองตอบต่อความต้องการของตั้งทุกรูปแบบ เพื่อให้สามารถกระจายและพัฒนาทักษะอาชีพออกไปยังมีคุณภาพและสมรรถนะสูง และสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการเปี่ยมทรัพย์ประธานในพิธีกล่าวเปิดโครงการผลิตและพัฒนากำลังคนสนับสนุนเขตพัฒนา
การวิทยาลัยสารพัดช่าง และ ท่านอาจารย์ท่านคณาจารย์ นะครับที่เคารพเป็นอย่างสูงครับ พร้อมทั้ง คณะผู้อาจจะเป็น เลขานะครับแล้วก็ กล่าวว่า50ไปแล้วกัน เป็นเมืองด่านหน้าที่ต้อนรับ
รู้จักลีลาของท่านแล้วนี่วันนี้นะคะผัดไทยรสชาติอร่อยมากค่ะเดี๋ยวหลังจากผัดเสร็จนะคะเดี๋ยวพวกเราได้ชิมนะคะ
พวกเก่า
ตัวอย่าง
ใส่กุ้งใส่หัวไชโป๊ครับ
ดู โอเค ร้อย
1 2 1 2 ไม่ได้ชิมแต่อร่อย